นะคะผงเขย่ารสชีสนะคะ แล้วก็รสปาปริก้านะคะ ซื้อมาสองห่อยี่สิบเก้าบาทนะคะ วันนี้เราจะมาใส่เฟรนช์ฟรายกันนะคะ โรยลงไปแล้วนะคะ ดูสิคะโรยลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นี่รสชีสนี่รสปาปริก้ารสชีสจะเป็นสีสีแดงกว่านี่รสปาปริก้าจะสีออกส้มๆกว่านะคะ ชิมเบิ่งจ้า อืมดูซิอร่อยเปล่ารส รสชีส
เขาก็ไม่ได้สนใจนะเขาแค่ตะโกนด่ามาเนี่ยแกนั่งนิ่งๆอะไรอยู่ ใครจะเชื่อว่าแกเสพติดในการกินตะขาบย่าง แกกินค่ะแกลอกพอย่าง
อืมชอบแบบชิ้นใหญ่ๆ
ที่ตะขาบมันก็จะเป็นร่องๆนะป่า เปิดทีละร่องละร่องออกมา
อันนี้มันไม่กรอบเลยอะ
จากนั้นก็บอกว่าเนื้อมันขาวมันกุ้งเลยนะ ใช่ค่ะช่วงช่วงขาวอ่ะ
มันฝรั่งทอด
คงไม่ แต่แกกินคราวนี้พอคนรอบนั้นเองเลยคิดว่าเฮ้ยจิตกินได้จริงนะพวกมึงก็ลองดิ อร่อยอย่าบอกใครเลยกุ้งดีๆนี่แหละ แถวนั้นเขาก็ไม่ลองไม่มีใครทำแกแล้วก็ยังจับมาให้แกเหมือนเดิมเพราะแกให้ราคา จับมาสิ จนในใครก็บอกว่า ยายจิต เนี่ยพี่เลนขึ้นทุกวัน กินในสิ่งที่ไม่น่ากิน อะไรก็ตามถ้ามาวุ่นวายไส้ดงไส้เดือนเนี่ยถ้าใครเจอตัวอ้วนใหญ่ๆนะป๋า แกเอามาตากแห้งเลยไม่รู้แกไปทำอะไรนะก็ไม่มีใครมาบอก